1925 ครับเป็นนาฬิกาของ Longines นี่ครับสวมใส่มาด้วยครับวันนี้ ครับก็เป็นตัวใหม่ขนาดใหม่นะครับใน ขนาด 39มิลลิเมตรครับซึ่งโอเองก็ชอบมากๆ แล้วก็มีโอกาสได้ใส่เดินทางไปต่างประเทศด้วย แล้วก็ดูเวลาได้ 2 ประเทศครับ
รุ่นนี้มันพิเศษยังไงบ้างสำหรับ
พิเศษมากๆครับ เพราะว่าZulu Time ของ Longines เขามีมานานตั้งแต่ก็เป็นแบรนด์แรกของโลกเลยครับ ที่เป็นนาฬิกาที่ดูได้ 2 ประเทศก็มีมาครบปีนี้ครบรอบ 100 ปีนะครับ ในปี 2025 ครั้งแรกที่ออกก็คือปี 1925 ครับ อย่างที่โอใส่อยู่อันนี้ก็เป็นตัวพิเศษเป็นตัว rose gold นะครับ ขอบก็เป็น 18K rose gold ด้วย แล้วก็ เขาก็จะให้สายเป็นนาโต้เป็นผ้าแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนกับสาย ที่เป็น stainless steel ได้ ซึ่งถอดง่ายมากครับเป็น quick release ครับ
มันตอบโจทย์กับสายท่องเที่ยวแบบเรายังไง
มันตอบโจทย์มากเพราะอย่างโอเองไปออกทริปมอเตอร์ไซค์มานะครับ ก็รู้สึกว่ามันสะดวกมากครับ เราสามารถที่จะใส่เป็นผ้าแบบนี้ แล้วก็มีความเป็นวินเทจด้วย แล้วก็ เราก็ไม่สายก็ไม่เป็นรอยด้วยเวลาเราใส่ก็ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักเบา แล้วก็ให้feel vintage ด้วย
อ่าฮะมันแต่ก็เหมาะกับการแต่งตัวแฟชั่นด้วยไหมฮะ
เหมาะมากครับ เพราะว่าทางแบรนด์ Longines ก็มีทั้งประวัติความเป็นมานะครับ แล้วก็เรื่องของ อย่างที่โอบอกว่าเป็นแบรนด์แรกเลยที่เป็นแบบดูเวลาได้ 2 ประเทศ Zulu Time ครับ
ฝากเลยลูก
ก็ฝากสำหรับใครที่มองหานาฬิกาที่แบบมีประวัติความเป็นมาแบบเป็น100 ปีอย่างของ Longines นะครับ โอก็แนะนำเลยครับ Spirit Zulu Time 1925 สำหรับคอลเลกชันใหม่ที่ออกมาครั้งนี้นะครับ ก็มี 3 สีด้วยกันครับ ถ้าใครชอบแบบ rose gold แบบโอก็มาหาได้ที่ ช็อปหรือ boutique shop ของ Longines ครับ
ล่าสุดออกทริปตุรกีจอร์เจีย
ใช่ครับ
18 วันเป็นยังไงบ้างคะไปอยู่ที่นู่น
กี่วัน
ก็ผมไปไม่ถึงหรอกครับ ผมไปเกือบประมาณ 12 วันครับก็สนุกมากๆครับ
อ่า
มีโอกาสก็มี คุณภูรินะครับ พี่ภูริพานำครับ ก็ไปกับทาง Viewfinder ด้วย แล้วก็ ไปหาพี่ๆที่เขาขับรถไปที่เยอรมันกันด้วย ก็ไปหาพี่ๆเขาเลย
ทำไมเลือกขี่มอเตอร์ไซค์แบบว่าไปตาม
อันนี้คือ ขับรถตากแดดเลยเหรอ
มันสะดวกฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเราคือพี่ๆก็เป็น biker กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโหดไหมฮะกับทริปนี้เอง
ก็ไม่ได้โหดอะไรหรอกครับ แต่ก็สนุกครับ รู้สึกว่าได้เป็นประเทศที่เราไม่เคยไป แล้วก็เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ไปในทางที่เราไม่เคยไปอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นไปกับเพื่อนๆด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ก็สนุกครับ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆ ประเทศสวยมาก
ฟิล
มันมีความต้องลุ้นอยู่มั้งไหมโอ้เวลาการเดินทางกับการเดินทางไป
อ๋อลุ้นตลอดครับ มันก็จะมีเรื่องอะไรให้เราลุ้น แต่มันผมว่ามันสนุกตอนนี้แหละครับ
อืม
น้ำมันจะหมดไหม จะถึงไหม
แล้วไปเจอมาเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันไหมอะไรเงี้ย
เจอตลอดครับ
เออ
มียังไงแบบมีอะไรที่เราแบบเฮ้ย
ยังไง
เล่าให้ฟังหน่อย
แก้สถานการณ์เออ
ตื่นเต้นสุดแล้วทริปนี้แบบเออ
แบบมันน่าเล่าแบบน่าจดจ
ตื่นเต้นสุดเหรอครับก็โอ้โหมันมีหลายอย่างครับบางทีก็ไปในทางที่แบบว่าข้างๆเป็นเหวเลยอะไรเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆขับครับด้วยความระมัดระวังอะไรเงี้ยเพราะว่า แล้วก็มี อย่างที่ตุรกีเขาจะมีแบบ เขาเรียก signature ของเขาเลยหรือว่าเป็นแบบเป็นไฮไลท์ของเขาก็คือเรื่องของบอลลูนก็มีโอกาสไปขึ้นบอลลูนครับตอนขึ้นนุ่มมากตอนลงโอ้โหใจจะหลุดออกมา
ำ
ทำไมอะฮะ
ครับผม
เดียว
มันน่ากลัวฮะใช่ครับแล้วก็มันอยู่ที่แรงลมด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทีมบอลลูนที่นั่นเขาก็เป็นมืออาชีพอะไรเงี้ย
เออ ตอนขึ้นไปมีเสียวๆไหมโอ้เพราะมันลมมันข้างบน
ตอนขึ้นน่ะดีมากเลยครับแต่ตอนลงอะเสียวมากครับรู้สึกกลัวเลย
เออ
แต่เรา
อันนี้คือครั้งแรกไหม
เนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับแล้วเพื่อนก็ส่งคลิปที่แบบมีอุบัติเหตุมาด้วย
เออมันทำให้หลอน
ดู
หลอนไหม
อะไรนะหรอ
จะไปซ้ำไหมจะไปซ้ำไหม
ตอนนี้เหรอฮะ
คิดว่าจะไปซ้ำอีกไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดจะซ้ำเลยครับผมรู้สึกครั้งเดียวคือโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ลงเลย
อ่า
แล้วถ้าเราอยากจะแนะนำให้คนอื่นไปเราอยากให้เขาอยากแนะนำให้ไปไหมแบบเนี้ย
เออ เตรียมตัวยังไง
ก็สำหรับใครที่ไม่กลัวความสูงก็แนะนำอยากให้ไปลองสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบสวยมากแล้วก็แบบบ้านเมืองอย่างที่ตุรกีก็สวยมากที่ผมมีโอกาสได้ไป
แต่พอขึ้นไปแล้วภาพมันสวยจริงเหมือนที่เราเห็นในรูปไหม
อย่างพวกเองก็ชอบทำกิจกรรมอะไร
อะไรนะจ๊ะ
เหมือนเวลาที่เราขึ้นไปจริงๆกับมันสวยเหมือนที่เราเห็นในรูปที่เขา
เห็นในรูปจริงๆไหม
เห็นด้วยตาเนื้อ
ถ่าย
สวยสวยกว่าในรูปอีกครับเพราะในรูปสวยแล้วของจริงมันสวยกว่านั้นอีกครับแต่ผมเก็บมาฝากไม่ไหวผมมันก็สั่นอยู่ครับผม
ต้องก็คุ้มกับที่เสียวใช่ไหมได้เห็น
ยังเออ
คุ้มเสี่ยวครับคุ้มเสี่ยว
อย่างนั้น
ครับผม
แต่เขาก็ชอบทำกิจกรรมอะไรที่แบบ
แปลก
Extreme extreme
ดูท้าทายอยู่เนาะสำหรับ
เออเออเออ
ๆครับก็มีพี่ๆผมก็เป็นแก๊งที่ท้าทายอยู่แล้วครับผมก็เลยตามเขาไปด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่เราหาไม่ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับกว่าจะมีโอกาสทริปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรา
กว่าผู้จัดการจะให้หยุดไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะงานเราแน่น
คือผู้จัดการสำคัญสุดใช่ไหมผู้จัดการ
ใช่ครับ
อ่าฮะแต่เรามีแบบว่าอยากจะไปเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างงี้ไหมสำหรับตัวเราเองให้เก็บทุกประเทศ
ขับ
สองประเทศนี่ก็เหนื่อยแล้วนะครับผมว่าค่อยๆไปดีกว่าฮะ
ไม่ค่อยใช่ไหม
ถ้ารอบโลกน่าจะเหนื่อยแต่ก็อยากไปให้ได้เยอะที่สุดแหละครับ
รถทริปนี้สีผิวเปลี่ยนไหมคะ
ทริปนี้ขับนานแค่ไหนอ่ะขับ
อะขออะไรนะ
รถทริปนี้สีผิวเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนครับเพราะว่าผมก็มี ใช้ ความลับของผมอยู่ครับ
วายเป็นความลับด้วย
อะไรอ่ะ
กันหนงกันแดดหรือว่าใช่ครับบำรุงของผมครับดรจิวอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ครับ
ทริปนี้ขับมอเตอร์ไซค์นานแค่ไหน
ใช่เออ
ก็ขับอยู่ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์นี่แหละครับประมาณ10 13วัน12วันครับ
แล้วเราพัก
วันหนึ่ง
ทั้งวันเลยเหรอ
กี่ชั่วโมงต่อวันว่าจะพักอ่ะ
วันหนึ่งกี่ชั่วโมง
โอ้แล้วแต่วันครับบางวันก็ขี่ตั้งแต่เช้ากว่าจะถึงบ้านก็2 ทุ่มอะครับ
เรามีเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรที่นั่งแล้วมันไม่เมื่อยก้นไม่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เมื่อยครับยังไงก็เมื่อยครับ
แชร์ไหม มีมาแชร์ไหม
คือการเมื่อยมันก็เมื่อยอยู่แล้วแต่ก็มีการยืดเส้นหรือว่าแบบว่าพยายามแบบว่าก่อนไปก็มีฟิตร่างกายครับพยายามแบบว่าให้
ตัวด้วย
ต้องฟิตครับเพราะว่ามันสูงด้วยหนาวด้วยบางทีมันทั้งร้อนและหนาวในวันเดียวกัน
แสดงว่าสภาพอากาศที่เจอก็ไม่เหมือนกันเลยอะ
ไม่เหมือนกันเลยใช่ครับ
พี่โอต่อวันหนึ่งกี่กิโลได้ เออกี่กิโล
โอ้ทั้งหมดที่เขาขี่กันประมาณ2,000กว่าโลครับแต่โอ้ขี่ประมาณ1,500โลอะไรเงี้ยครับ1,400โล
รวมๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ทริปแบบนี้อยากชวนจันจิไปบ้างไหม
เอออย่าเลยครับเขาจะลำบากครับ
เขาขอมาเองหรือว่าเราตัดสินใจคิดแล้วว่า
เขามีงานของเขาอยู่แล้วครับเขาก็ไม่ว่างอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าเขาบอกตลอดนะ
แล้วจันจิเขาเคยได้ไปทริปแบบนี้บ้างไหมที่แบบ
เออไปต้อง
นั่งมอเตอร์ไซค์แบบ
แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยพาคนซ้อนอยู่แล้วครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายแล้วก็ไปคนเดียวจะดีกว่า
แล้วเรามีต้องซ้อมก่อนไหมก่อนไปอ่ะ
ซ้อมแต่ร่างกายเลยครับแต่มอไซค์ไม่ได้มีให้ซ้อมครับ
แต่ต้องเตรียมใจไปแน่นอน
ใจเตรียมแน่นอนแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ชุดขี่ที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ
มีได้ของวินเทจอะไรกลับมาไหมได้
แล้วมอเตอร์ไซค์นี่คือ
ครับ
ของวินเทจอะไรติดไม้ติดมือกลับมาไหม
ไม่มีแต่ใส่นาฬิกา Longines ไปดูเวลาตลอดเพราะว่าเขาดูได้2 time zone ไงคราวนี้พอผมอยู่เอ๊ะจะโทรหาผู้จัดการโทรหาคนสนิทเอ้ยเมืองไทยกี่โมงเงี้ย Spirit Zulu Time brother
ต้อง
ครับ
อ๋อพี่โอขออนุญาตถามความหล่อเราล่าสุดมันโดนล้มแชมป์
จ้ะ
เออโดนล้มไปแล้ว
แล้วไง
ใครฮะ
มันมีข่าวออกมาแล้วว่า
เออ
แจ็คแฟนฉันเหรอ ใครฮะ
เขาบอกว่ามาริโอไม่หล่อแล้วไง
แล้ว มีวัน
มีวัน
เหรอ
ที่ไม่หล่อด้วย
ที่ไม่หล่อแล้วอะเราเกิดมาตอนเนี้ยเขาบอกมีวันที่ไม่หล่อแล้วอะ
มีไหมมีไหม
ใครฮะ
มันมีคอมเมนต์มา คอมเมนต์มา
เหรอ
เราโดนล้มแชมป์แล้วพี่โอทำไงดี
ไม่เป็นไรเราคนเรามันก็จะมีขึ้นมีลงแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี ครับผม
เดี๋ยวพูดถึงลุคแต่งหน้าหน่อย
ลุกแต่งหน้านั่นแหละลุก
อ๋อ
ลุคแต่งหน้าหน่อย
แต่งหน้านั้นแหละเขาบอกโดนล้มแชมป์ไปแล้ว
เขาบอกดู
อ๋อ ลุคแต่งหน้าผมก็ว่าก็จริงๆก็ผมก็ชอบนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้เปลี่ยนแบบได้มีการแบบ แบบลุคแต่งหน้าใหม่ที่ไม่เคยแต่งอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆตอนที่ถ่ายก็มีคนแบบส่งมาชมเยอะเลยว่าน่ารัก
อ่าไม่ค่อยดู
วาย
reference เราดูก่อนไหมก่อนแต่งว่าจะต้องออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้
มีครับมีครับ
อ่า
ปกติเลยครับ
เราเลือกเองไหมอันนั้น
เออ เราเลือกอย่างว่า
ใช่เราก็มีพี่ๆช่วยดูให้อยู่แล้วครับ
ซึ่งวันนั้นมันเป็น feel แบ๊วแบ๊วไง
เออ
ใช่ครับ
เราไม่เคยแต่งอย่างนี้คนอาจจะไม่ชินหรือเปล่าพี่โอ
เออก็ใช่ครับมันก็เป็นรูปแบบใหม่แหละครับมันก็จะเข้ากับธีมด้วยครับ
หรือว่าเราจะลองเดินสายแบ๊วเลยไหมยังไง
เออ
อาจจะแบ๊วไปหน่อยครับแต่ว่าก็คือมันอยู่ที่ธีมงานด้วยแหละมันก็แล้วแต่งานใช่ครับ
แต่ยืนยันว่าเราหล่อเหมือนเดิมไหม
เราเหรอครับอืมแล้วแต่ต้องให้คนบอก
แล้วเรามองว่าลุคนั้นมันล้มแชมป์ความหล่อของเราไหมหรือว่าก็ไม่
เออ
คนบอกความหล่อพี่โอหายไปอย่างนี้
นะ
ไม่นะผมก็ยัง top นะเนี่ยแถวหมู่บ้านผมอะ
ใช้เวลานะ
ถ้าเกินหมู่บ้านผมไม่รู้นะแต่แถวแถวนะแถวนครหลวงอะผมก็สุดอยู่
เออ ยังครบอยู่ ใช้เวลานานไหมลุคนั้นกว่าจะแต่งออกมาได้
ไม่นานครับเพราะว่ามีพี่ๆผู้เชี่ยวชาญดูให้
อ๋อ
แม่ๆเขาดูให้ครับ
เกิดมามีสักวันไหมที่เรารู้สึกเสีย self ว่าแบบเฮ้ยวันนี้ไม่หล่อเลย
มีสิครับมีสิครับมีครับ
เหตุการณ์ไหนที่แบบเรารู้สึกแบบนั้น
ก็มีบางทีขี่มอไซค์ก็มีบ้างครับบางทีแบบว่าเราเหงื่อออกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกแบบมีสิวบ้างมีอะไรบ้างแต่ผมก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าสินค้าอีกแล้วนะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่แบบว่าโอ
อ๋อมีความลับอยู่มีความลับ
ไม่
มีความลับอยู่ใช่ดรจิวเงี้ยผมพกไปตลอด
อยู่
Longines ก็ใส่
อ่า
ใช่จริงๆอากาศร้อนผมอยากจะเอาแอร์มิซูไปเลยแต่เอาไป
จำกัดเราที่ใช้ว่าแบบโอไม่จำเป็นต้อง perfect ตลอดก็ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ครับใครก็ใช้ได้
ไทยโฆษณาไทยอินเตอร์
ได้ครับ ได้ครับผม
หล่อเหมือนเดิมทุกลุคทุกอย่าง
จ้ะขอบคุณมากเลยจ้ะ
เออ
มีแต่น้องอ่ะที่ชม
ถ้าต้องแต่งอีก
แล้วเรา
เออถ้าต้องมีคนเสนอแต่งอีก
ครับ
เออ
แบบลุคแต่งหน้าแปลกๆมาอะไรเงี้ย
มันก็ได้ครับเพราะว่ามันก็เป็นธีมของแต่ละที่แหละครับ
เออ
อาจจะพูดถึงอยากลองแต่งลุคแปลกๆไหมพี่โอเรา
เรา จริงๆก็มีให้โอได้มีโอกาสได้แต่งอยู่ตลอดแหละครับก็เป็นอะไรที่แบบเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นตามธีมแหละครับเราก็ตามงานนั้นๆเราก็บางทีเรารู้สึกว่าถ้ามันเกินไปเราก็คุยกันได้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เพราะแต่งออกมาเรามั่นใจไหมว่าโอเคได้
หล่อยังหล่อ
เออมั่นใจอะไรเงี้ย
มั่นใจแต่บางทีถ้าคนไปถ่ายรูปตอนที่มันยังไม่โดนแสงหรือว่ามุมมันยังไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้นะจ๊ะมันต้องมีการ
อ๋อ
เออ
จัดไฟด้วยจ้ะ
อ่า มุมไหนของพี่โอที่คิดว่าได้
หน้าไหนหน้าซ้ายหน้าขวา
เออ
พี่โอก็ต้องพึ่งไฟนะจ๊ะพี่โอจะถ่ายล้นๆไม่ได้มันก็ต้องมีไฟช่วยกันนะจ๊ะใช่ไม่นั้นเราไม่มีทีมงานนะจ๊ะ
มีวันที่หน้าสดแล้วออกจากบ้านนะแล้วแบบว่ามีไหมวันที่หน้าสดออกจากบ้านแล้วมีคนมาขอถ่ายรูปให้ถ่ายไหม
ได้สิให้ถ่ายแต่ก็มันก็จะไม่ได้เหมือนในกล้องนะใช่ไหมแล้วกล้องก็ต้องดีขึ้นเพื่องานเพื่ออะไรอย่างงี้
อ๋อ เราให้หน้าสดเรากี่เปอร์เซ็นต์ในความแบบหล่อของเรา
ถ้าแถวหมู่บ้านเราผม8 90 ถ้าเลยมาอาจจะลดลง ครับผม
บ้านเหรอ
ใช่ไหม
แล้วเราต้องพกไฟไปเองมั้ยเดี๋ยวนี้ดาราเขาพกไฟออกงานแล้วนะ
เออพอไง
ทีมผมมีไฟจ้ะ
มีเหมือนกันใช่ไหม
มีจ้ะ
เออ
ฝากโอลันลาไว้หน่อยสิ
ได้
โอลันลานี่เขาจะมีอันใหม่มาริโอไปกับโดเรมอนฝากด้วยฮะ
เออ
ไปทำอะไรกับโดเรมอนไปทำอะไรกับโดเรมอนน่ะโอลาลา
แล้วหนังใกล้ยังหนัง
เขามีงานโดเรมอนไงผมไปอยู่
เอางี้ก็ต้องไปกับแจ็คดิ
ใช่ที่ไอคอนสยาม
ไปกับแจ็คไปกับแจ็คไปกับแจ็คป่ะ
ฝากดูด้วย แจ็คไม่ได้ไป
เอาโดเรมอน
เออเขาก็เป็นใจแอนนะ
ใจแอน
ใจแอนไม่ได้ไปแต่ชิซุกะมา
เออ
ฝากดูด้วยว่าชิซุกะคือใคร
เราเป็นโนบิตะหรือเปล่า
ผมเป็นโนบิตะ
แล้วได้ค่าตัวยังหนังได้ค่าตัวยังของแจ็คอะ
ได้แล้วพี่อย่าบูลลี่เพื่อนผม พ่วงกับผมจ่ายเรียบร้อยครับผม
ครบทุกบาททุกสตางค์เนาะ
โอ้โหเกินด้วยจ่ายเกินด้วย
จ่ายเป็นของ
ฮะ
จ่ายเป็นของ
เป็นเงิน
แสดงว่ารอบหน้าเล่นอีก
โอ้ยได้ตลอดพ่วงกับขอให้เรียกมา ครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ
เดือนหน้าแล้วนะฟู้ดทรัครักหมูเด้ง
เออ
ว้าย หนังใช่ไหม
โอเค
หนังหนัง
หนัง
ใช่จริงๆอันนี้จริงๆ
อันนี้หนังเหรอ
หนัง
หนังใช่ไหม
หนัง
ภาพยนตร์ครับภาพยนตร์
แจ็คมันกำกับไง
ของผู้กำกับแจ็คครับ
อ๋อ
แจ็คกำกับ
วันไหนวันไหนวันไหน
ปลายสิงหานี้ครับ
ซุปตาครับข้าง
ฟู้ดทรัครักหมูเด้ง
นี่
ซึ่งมาริโอแสดงเป็นหมูเด้ง
ไม่ใช่จ้ะ หมูเด้งก็คือหมูเด้งจ้ะ
อ่ะตั้งไปกี่ร้อยร้อยมาไหม
ตั้งหลักไว้ 100 ล้านไหม
สาธุนะครับ
เออ
โอเค
อ่ะโอเค
ได้นะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.